สวัสดีครับ วันนี้เป็นการแนะนำนาฬิกา G-SHOCK นะครับ จากร้าน Siam naliga เซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น สาม โซนพลาซ่านะครับ รุ่นที่นำมาแนะนำวันนี้เนี่ยใช้รหัสรุ่น GA หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่ง เอ หนึ่ง ดี อาร์ นะครับ หรือเรียกในวงการว่า Transformer นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Transformer ตัวสีดำนะครับ คือดำทั้งตัว หน้าปัดก็สีดำ มีเฉพาะเข็มเท่านั้นนะครับที่เป็นสีขาวนะครับผม สีดำของมันเนี่ยเป็นดำด้านทั้งเรือนนะครับผม เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันดีกว่าครับว่าหน้าตาจริงๆแล้วมันเป็นยังไงอ่าครับ ดูหน้าจอกันก่อนนะครับ อ่าครับ จะเป็นรหัสสมมาตรนะครับ กลมๆตรงนี้เนี่ยเป็นตัวเข้าฟังก์ชันต่างๆนะครับนี่ฮะจะมีตัวบอก Alarm Signal นะครับ แล้วก็ตัว Auto Light นะครับ เวลาใช้งานมันจะเปลี่ยนสถานะตรงนี้นะครับ เป็นสว่างเมื่อเราเข้าฟังก์ชันอะไรก็แล้วแต่นะครับผม ส่วนหน้าจอตรงนี้ก็บอก อันนี้เป็นหน้าหลักก็จะบอกเดือนกับวัน แล้วก็วันจันทร์วันอังคารวันพุธ ถ้าอยากดูเวลาก็กดปุ่มนี้ครับ มันก็สลับไปสลับมานะฮะ ปุ่มไฟปุ่มนี้ฮะ ถามนิดนึงนะครับ ตัวเรือนเป็นดำด้านทั้งตัวนะฮะ น่าจะเห็นนะฮะ อ่าฮะด้านข้างนะครับ ปุ่มก็เป็นดำด้านนะครับ แล้วก็เสาะร่องตรงนี้เป็นนูนๆขึ้นมาเวลากดกดง่าย ของ ซี เอ็ม จี ฮะ ที่นี่เป็นประกัน ซี เอ็ม จี Central Marketing นะครับ ของประกันศูนย์ หัวสายเป็นเหล็กด้านนะครับอืม ไปดูรอบๆขนาดถามว่าตัวใหญ่ไหม ไซส์กลางๆครับ ไม่ได้เล็กนะครับ แต่ไม่ใหญ่จนเกินไป ถ้าวัดจากขอบนอกถึงขอบนอกเนี่ยก็ประมาณกับ ห้าสิบ มิลนะครับ ถ้าวัดสายก็ประมาณนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโฟกัสนิดนึงนะครับ สายประมาณ ยี่สิบแปด มิลนะครับ ความหนา ประมาณ สิบ สี่มิล ประมาณนะ ประมาณ สิบสี่ มิล ครับ ปุ่มไฟปุ่มนี้นะฮะ จะดูกับไฟว่ามันเป็นไฟแบบไหน ไฟสว่างจากข้างล่างขึ้นมานะครับ จะเห็นปุ่ม จะเห็นยังเห็นเข็มอยู่นะครับ ถือว่าใช้ได้ฮะ สว่างใช้ได้ เนี่ยฮะ เห็นเข็มอยู่ อ่าฮะ โอเค การทำงานอื่นๆนะครับผม การตั้งเวลากดปุ่มนี้แช่ไว้นะครับ น่าจะดังติด อันนี้เลือกกรุงเทพถูกแล้วนะฮะ ตั้งอันนี้ตั้งเป็นออฟไว้นะครับ อันนี้ตั้งเป็นยี่สิบสี่เนาะมันเลือกได้สิบสองกับยี่สิบสี่ให้เลือกยี่สิบสี่นะฮะ แล้วก็ตั้งเวลาปกติ ถ้าจะเปลี่ยนเวลาอะไรเงี้ย สมมุติจะเปลี่ยนนาทีเนี่ยเราเปลี่ยนเป็น เป็น อ่า สมมุติผมตั้งเป็น สองนาที ยี่สิบสองนาฬิกาสองนาทีนะฮะ อ่า วัน อันนี้ปีถูกแล้ว วันเดือนถูกเนี่ย อันนี้ตั้งเวลาของไฟตั้งเป็นหนึ่งนะฮะ ถ้าตั้งสามเนี่ย ไฟมันจะสว่างนานกว่านี้นะฮะ แต่ตั้งหนึ่งก็พอละ สว่างพอดีพอดีนะครับ กดออกปุ๊บ มันจะวิ่งหาเวลาเอง ระหว่างที่มันวิ่งเนี่ย อย่าไปกดอะไรมันเล่นนะฮะ ปล่อยมันวิ่งไปนะครับ อ่า ครับผม ฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ที่ตัวนี้ทำได้ จับเวลาได้ฮะ เข็มที่มันวิ่งเนี่ยมันคำนวณอัตราเร็วนะครับผม แล้วก็จับเวลาถอยหลังได้ ดูเวลาต่างประเทศได้ พอเรากดชื่อเมืองเนี่ย เวลาจะเปลี่ยนตามไปด้วยนะฮะ ตรงนี้นี่คือเวลา แล้วก็ตั้งปลุกได้นะฮะ ปลุกได้ทั้งหมด สอง สาม สี่ สี่ครั้งในหนึ่งวันนะฮะ แล้วกลับมาหน้าหลัก อยากให้ดูรูปร่างนะฮะ รูปร่างรูปทรงมัน ฟังก์ชันจะเหมือนกับตัว จี เอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ตัวอื่นหมดแล้วฮะ ตัวนี้เป็นสีดำทั้งตัว เป็นดำด้านนะฮะ ด้านทั้งตัวเลยฮะ ดำหมดเลย ยังไงสามารถแวะมาชมตัวจริงได้ครับ ที่ร้าน Siam naliga เซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้นสามนะครับผม หรือถ้าสนใจสั่งซื้อเนี่ย ก็สามารถสั่งจากหน้าเว็บก็ได้นะครับผม หรือว่า จะโทรมาสั่งก็ได้นะครับ มีบริการส่ง อี เอ็ม เอส ให้ถึงบ้านเลยนะครับ ทั่วประเทศไทยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ขอจบการแนะนำนาฬิกา G-SHOCK รุ่น จี เอ หนึ่งร้อย ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเราจะทยอยทำตัวอื่นตามออกมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดที่ไม่มีโอกาสเห็นเนี่ยได้เห็นตัวจริงกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ